สวัสดีครับทุกๆคนที่กำลังฟังเรื่องของผมอยู่ จริงๆผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเรื่องของผมจะถูกนำไปเล่าไหม แต่ยังไงก็ขอฝากทีมงานช่องเล่าเรื่องผีช่วยพิจารณาด้วยนะครับ เพราะผมจะตั้งใจเล่าและตั้งใจเรียบเรียงเรื่องให้ดีที่สุด ขอเข้าเรื่องเลยนะครับ ตั้งแต่ยังเด็ก ผมมาอยู่กับลุงมาศที่กรุงเทพเพราะพ่อแม่ของผมหย่ากัน พอเรียนจบผมก็ทำงานที่กรุงเทพและใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพมาตลอด แม่ของผมจากไปตอนที่ผมยังเล็กมาก เหลือแค่พ่อที่ติดต่อกันบ้างเป็นครั้งคราว แต่ผมก็ไม่ได้สนิทกับพ่อและนับถือลุงมาศเหมือนกับพ่อแท้ๆของตัวเองมากกว่า ช่วงวัยเด็กนั้น ผมจำได้ว่าชีวิตในกรุงเทพมันวุ่นวายและเต็มไปด้วยความเร่งรีบ แต่ผมก็ได้รับความอบอุ่นจากลุงมาศที่ดูแลผมเหมือนกับลูกแท้ๆ ลุงมาศทำงานหนักเพื่อเลี้ยงผมและส่งให้ผมเรียนจนจบ ผมจึงไม่เคยคิดถึงบ้านเกิดเลย เพราะชีวิตในกรุงเทพมันทำให้ผมลืมไป ว่าผมเคยมีบ้านอยู่ที่อื่น พอเรียนจบและทำงานได้ประมาณ3 ปี ผมก็ได้รับข่าวร้ายว่าพ่อเสียชีวิตด้วยวัยชราที่สมควรแก่เวลาจะจากไป ผมเองไม่ได้รู้สึกเสียใจมากเท่าไหร่เพราะเราไม่ได้สนิทกันมากนัก แต่พอผมได้รับพินัยกรรมที่พ่อทำไว้ ผมถึงได้รู้ว่าพ่อยกบ้านให้กับผมซึ่งเป็นลูกชายเพียงคนเดียว ทำให้ผมรู้สึกเสียใจมากที่ไม่ได้กลับมาเยี่ยมพ่อเลย ทั้งๆที่พ่อนึกถึงผมอยู่ตลอด ผมต้องเดินทางกลับไปบ้านเกิดเพื่อจัดการเรื่องบ้าน และได้ปรึกษากับลุงมาศมาก่อนแล้วว่าจะขายบ้านที่นี่ เพราะไม่คิดว่าจะกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดซึ่งเป็นบ้านที่อยู่นอกเมืองในจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคอีสานครับ ในการเดินทางกลับบ้านเกิดครั้งนี้ ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นแปลกๆมันเป็นความรู้สึกที่ผสมปนเปกันไปหมด ผมไม่เคยคิดว่าผมจะต้องกลับมาที่นี่อีก แต่ด้วยหน้าที่และความรับผิดชอบก็เลยจำเป็นต้องกลับมา ตอนที่มาถึงบ้าน ลุงมาดแทบจำบ้านไม่ได้เลย เพราะเก่ามากๆและไม่ได้รับการปรับปรุงใดๆเป็นบ้านไม้ยกสูง มีขั้นบันไดขึ้นไปชั้นบนและชั้นล่างก็เป็นพื้นที่โล่งๆบรรยากาศรอบๆบ้านก็เงียบสงบไม่ได้มีบ้านคนอยู่ใกล้เคียงเลย ตอนแรกผมกับลุงมาดคิดว่าเราจะไม่นอนกันที่นี่ แต่กว่าจะขับรถเข้าเมืองไปพักที่โรงแรมก็คงกินเวลาเป็นชั่วโมง ผมกับลุงมาดเลยตัดสินใจที่จะนอนค้างที่บ้านหลังนี้หนึ่งคืนครับ ทุกอย่างดูเป็นปกติดีไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลย แต่เพราะบ้านเป็นบ้านไม้เก่าๆยกสูงดูธรรมดาเหมือนบ้านยกสูงทั่วไปตามชนบท ไม่มีอะไรที่ทำให้รู้สึกแปลกๆ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรามาตอนกลางวันด้วย แต่พอตกกลางคืนทุกอย่างมันก็ดูเปลี่ยนไปครับ พอได้อยู่สักพัก ก็รู้สึกว่าเวลาที่เดินไปเดินมามันมีเสียงไม้ดังเอียดอาร์ตตอนที่เราเดินก้าวเท้า ทำให้บรรยากาศดูน่ากลัวขึ้นมาทันทีในตอนกลางคืน ช่วงหัวค่ำ หลังจากที่ผมกับลุงมาดได้ทำความสะอาดบ้านไปพอสมควรและจัดเตรียมที่นอนในห้องนอนของพ่อแล้ว เราก็นั่งคุยกันถึงเรื่องในอดีตที่เกี่ยวกับบ้านหลังนี้ ลุงมาดเล่าเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับบ้านนี้และพ่อของผม ซึ่งทำให้ผมได้รู้ว่าพ่อของผมนั้น จริงๆแล้วก็เป็นคนดีที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว แต่ด้วยความที่ท่านต้องทำงานหนักและมีปัญหาส่วนตัว ทำให้ท่านไม่สามารถดูแลผมได้อย่างเต็มที่ และต้องแยกทางกับแม่ก็เพราะด้วยปัญหาทางการเงินไม่ใช่เพราะพวกท่านทั้งสองไม่รักกันครับ ผมกับลุงมาดนอนด้วยกันในห้องนอนของพ่อ แต่พอยิ่งดึกเสียงไม้เก่าเวลาที่โดนลมพัดผ่านมาแรงๆ ก็ทำให้บรรยากาศของบ้านหลังนี้ดูน่ากลัวมากกว่าที่ผมคิด ผมนอนไม่หลับและตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินไปเดินมาข้างนอกห้องตลอดเวลา ผมกำลังจะลุกออกไปดูแต่ลุงมาดก็จับแขนผมเอาไว้แล้วบอกกับผมว่าไม่ให้ออกไปดูพร้อมกับบอกให้ผมทำตัวเงียบๆอัน อย่าออกไป ฟังลุงนะ ลุงมาดกระซิบเบาๆแต่ผมรู้ดีว่าลุงมาดจริงจัง ก่อนที่จู่ๆประตูห้องนอนมันจะเปิดเองได้ ผมตกใจมาก แวบแรกผมคิดว่าคงเป็นเพราะประตูมันเก่ามากแล้ว ลูกบิดเลยอาจจะหลวม แต่ลุงมาดก็รีบดึงตัวผมให้นอนลง ผมไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เพราะเห็นท่าทางของลุงมาดที่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ผมก็เลยยอมทำตาม นอนลงแล้วแกล้งหลับ ผมแกล้งหลับอย่างที่ลุงมาดบอก แต่เพราะเสียงที่เหมือนคนเดินเข้ามาใกล้ๆมันทำให้ใจของผมเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาและอึดอัดมากครับ เสียงมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนตอนนั้น จู่ๆผมก็เริ่มรู้สึกกลัว แต่ด้วยความอยากรู้ ก็ทำให้ผมลืมตาขึ้นมา ก่อนจะได้เห็นคนร่างสูงใหญ่ หน้าตาดุดันไม่มีขากำลังยืนจ้องมองผมอยู่ พอมันรู้ว่าผมเห็นมัน ร่างของมันก็พุ่งเข้ามาที่หน้าของผมจนเห็นใกล้แบบระยะเผาขน ผมร้องเสียงหลง ลุกขึ้นวิ่งออกมาจากเตียง ลุงมาดก็ตามออกมาด้วย ผมรีบเปิดไฟทั้งบ้าน แต่ในห้องนอนยังมีเงาร่างที่ผมเห็นอยู่ ขอร้องล่ะ อย่ามาหลอกมาหลอนลูกหลานกันเลย ลูกหลานมาเยี่ยมเยือนบ้านมาทำความสะอาดให้ กลับมาดูแลให้ชั่วคราว อย่ามาหลอกกันเลยนะครับ ผมไม่เข้าใจที่ลุงมาดพูดออกไป แต่ยังไม่ทันจะได้ถามอะไร จู่ๆไฟทั้งบ้านก็ดับ ผมกับลุงมาดตกใจมาก แล้วเราก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกระทืบเท้าลงบนพื้นไม้หนักๆกำลังพุ่งเข้ามาหา และผมก็ไม่รู้เลยว่าตัวผมเองลอยขึ้นเหนือพื้นเล็กน้อยได้ยังไง มารู้ตัวแบบได้สติเต็มๆอีกครั้ง ก็ตอนที่ตัวกระเด็นไปอีกข้างกับลุงมาด อัน ไปหยิบกุญแจรถ เราจะได้ออกไปจากบ้านนี้กันก่อน ลุงมาดรีบบอกให้ผมไปหยิบกุญแจรถและจะออกไปจากบ้านหลังนี้ แต่มันก็เหมือนว่าเราถูกขังด้วยความมืดเลยครับ เพราะไฟทั้งบ้านดับหมด และที่นี่ก็ห่างไกลจากบ้านหลังอื่นๆมองในความมืดแทบจะไม่เห็นอะไรเลย ตอนนั้นผมรู้สึกกลัวมากๆและเริ่มจะสติหลุดเพราะความกลัว จนสายตาที่ปรับกับความมืดได้ก็ทำให้ได้เห็นร่างสูงใหญ่นั้นชัดๆอีกครั้ง ร่างนั้นแต่งตัวในชุดโบราณตัวสูงใหญ่ หน้าตาดุดันมากๆเดินเข้ามาหาผม และต่อว่าเรื่องที่ผมไม่เคยกลับมาที่บ้านเลย เอ็งเป็นลูกหลานใคร เป็นลูกหลานข้าแต่ไม่เคยให้ความเคารพข้า ขอร้องล่ะครับเป็นลูกเป็นหลานของผมเอง และผมจะสั่งสอนมันเอง ทวดอย่าดุอย่าว่ากล่าวหรือมาหลอกหลอนให้ลูกหลานต้องหวาดกลัวเลยนะครับ ลุงมาดเข้ามายกมือไหว้ขอร้อง จนทำให้ผมงงและสับสนอีกรอบ ร่างนั้นนิ่งไปแต่ยังจ้องมองมาที่ผมเหมือนเดิม ก่อนที่จะค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตา แขนขาของผมอ่อนแรงไปหมดแทบจะขยับตัวไปไหนไม่ได้เลยล่ะครับ เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงทุกอย่างก็สงบลง ผมกับลุงมาศก็พยายามหายใจเข้าลึกๆเพื่อสงบสติอารมณ์ ลุงมาศถึงได้เริ่มเล่าให้ฟัง ว่าลุงมาศเองก็เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านหลังนี้มาตั้งแต่เด็ก ว่ามันเป็นบ้านเก่าแก่ที่มีบรรพบุรุษของครอบครัวสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรง และบรรพบุรุษก็ห่วงบ้านหลังนี้มากๆที่จริงลูกหลานทุกคนที่เกิดมา จะต้องมีการเข้าสู่พิธีไหว้บรรพบุรุษเพื่อแนะนำตัวเอง แต่เพราะผมย้ายออกไปตั้งแต่เด็กก็เลยไม่ได้เข้าพิธีนั้น ลุงก็ไม่คิดว่าจะได้เจอกับวิญญาณบรรพบุรุษที่ตัวเองก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าจะมีจริง แต่พอเจอเข้ากับตัวเองแบบนี้แล้ว ลุงก็ต้องยอมรับเลยนะ ว่าถ้าไม่เจอกับตัวก็คงจะไม่เชื่อแน่ๆนอกจากนี้แล้ว ลุงมาศยังเล่าเพิ่มเติมอีกว่าตอนเด็กปู่ของผมก็เคยเล่าให้ลุงมาศฟัง ว่าบรรพบุรุษของครอบครัวเราซึ่งก็คือทวดปานเป็นคนที่ทำงานในวังมาก่อนแต่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งสูงอะไร ทวดปานเป็นคนที่ดุและเจ้าระเบียบมากๆแต่กลับตายโหงและไม่มีใครรู้ว่าทวดปานตายเพราะอะไร หรือใครทำให้ทวดปานต้องตายไป เพราะไม่มีใครบอกกับลุงมาศเอาไว้ถึงเรื่องนี้ครับ ผมพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมเองก็ไม่เคยคิด ว่าผมจะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ ผมเริ่มรู้สึกเสียใจที่ไม่เคยกลับมาที่บ้านเกิดเลย พวกเรานั่งคิดกันอยู่นานว่าจะทำยังไงต่อไป จนผมคิดว่าถึงยังไง ผมก็คงไม่ได้กลับมาอยู่ที่นี่แน่ๆ ผมเลยตัดสินใจบอกกับลุงมาศว่าผมจะทำพิธีอย่างที่บ้านของเราเคยทำซึ่งลุงมาศก็เห็นด้วยและตกลงที่จะช่วยผม วันต่อมาผมกับลุงมาศก็เดินทางเข้าเมืองไปซื้อของมาทำพิธีขอขมาต่อวิญญาณของทวดปานและบรรพบุรุษทุกท่าน เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามประเพณีและขออนุญาตขายบ้านและที่ดินผืนนี้ด้วย ช่วงแวบหนึ่ง เหมือนผมจะได้เห็นทวดปานมายืนจ้องมองอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ ทวดปานกลับมาในสภาพที่ไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนกับเมื่อคืน ขออภัย ที่ข้าพเจ้าเป็นลูกหลานแต่ไม่ได้กลับมาดูแลบ้านเกิด ข้าพเจ้ากราบขอขมาและขออนุญาตขายบ้านกับที่ดินผืนนี้ นั่นเป็นประโยคที่ผมจำได้ดีมาจนถึงทุกวันนี้ ในตอนที่ผมพนมมือขึ้นและกล่าวขอขมาต่อวิญญาณบรรพบุรุษทุกท่าน หลังจากนั้น ผมกับลุงมาศก็เริ่มดำเนินการขายบ้านกับที่ดิน ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีครับ บ้านกับที่ดินถูกขายไปในระยะเวลาไม่นาน และผมก็ได้นำเงินที่ได้จากการขายบ้าน กลับมาทำบุญให้กับบรรพบุรุษของผมด้วย ในวันที่ผมได้ไปทำบุญมานั้น ผมก็ได้เห็นทวดปานที่มาหาผมในฝัน ท่านบอกให้ผมฟังว่าท่านไม่เคยหวงบ้านที่ดินหรือสิ่งของอะไร แต่ที่ท่านห่วงที่สุดก็คือความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวมากกว่า ท่านอยากให้ผมดูแลลุงมาศให้ดีและทำตัวให้เหมาะสมกับเป็นลูกหลานของตระกูลนี้ ในฝัน ผมรับปากทวดปานไป และตั้งแต่นั้นมา ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ได้ครับ เพราะผมรู้สึกว่าชีวิตของผมดีขึ้น ทั้งหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จ และในเรื่องของครอบครัว ที่ผมได้แต่งงานกับผู้หญิงที่นิสัยดีมากๆและผมก็ไม่ลืมสิ่งที่บอกกับทวดปานเอาไว้ บ้านหลังใหม่ที่ผมสร้างไว้เพื่อมีครอบครัว ผมก็ได้ให้ลุงมาดย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน และสัญญากับตัวเองไว้เลยครับ ว่าผมจะดูแลลุงมาดเป็นอย่างดี และเรื่องนี้ ผมขออุทิศให้กับลุงมาดที่เป็นเหมือนกับพ่อของผมด้วยนะครับ เพราะลุงมาดเพิ่งจากผมไปได้ไม่นาน และที่ผมมาเล่าเรื่องนี้ ก็ทำให้ผมคิดถึงลุงมาดมากๆแม้ว่าเรื่องนี้ จะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมกลัว แต่ผมก็ได้เรียนรู้ ว่าการไม่ลืมบ้านเกิดและบรรพบุรุษของตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆทุกวันนี้ ถึงผมจะยังรู้สึกเสียใจที่ไม่เคยกลับมาดูแลพ่อแท้ๆและไม่ได้ทำตามประเพณี แต่ผมก็ยินดีมากๆที่ได้ทำพิธีขอขมา และทำให้วิญญาณบรรพบุรุษได้รับความสงบสุข นี่เป็นเรื่องราวที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังครับ มันเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับผม และมันก็เป็นเรื่องเดียวในชีวิตของผมเลยครับ ที่เคยได้เจอกับผีหรือวิญญาณ ขอบคุณมากๆนะครับถ้าเรื่องของผมได้ถูกนำไปเล่า สวัสดีครับ